เพราะว่าเด็กได้รับการเลี้ยงดูและปลูกฝังให้รักสัตว์ตั้งแต่เด็ก เราจึงได้ยินเรื่องราวที่น่ารักแบบนี้ background ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้ยายหนูทารินกำลังทำหน้าที่เป็นทูตตัวน้อย คอยเอาใจแม่ธรณีอยู่นะครับ แม่ธรณีไม่เหงาแน่นอน ถ้ามีทารินอยู่ข้างๆ แหมทุกคนครับ
ไปละ
น่าเอ็นดูเชียว
ธารินเสร็จภารกิจทางการทูตแล้ว
คลิปนี้เป็นคลิปน่ารักที่ถ่ายทอดไว้โดยคุณพัฒน์เป็นการพูดคุยกับเด็กเลี้ยงช้างอย่างน้องวันใหม่ ซึ่งเป็นลูกสาวที่น่ารักของพี่ขุยครับ ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราเห็นน้องวันใหม่บ่อยๆ ซึ่งเธอเนี่ยทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยดูแลน้องกัญญา วันใหม่จึงค่อนข้างผูกพันกับกัญญามากพอสมควรครับ เพราะวัยของกัญญากับวัยของน้องวันใหม่ เขาน่าจะอยู่ในวัยที่ใกล้เคียงกันครับ คุณพัฒน์เขารู้ครับว่าวันใหม่เนี่ยเอาใจใส่ดูแลกัญญามากๆ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีครับ สัมภาษณ์ช้างไม่ได้ ลองสัมภาษณ์เด็กเลี้ยงช้างดูบ้างครับ จะได้รู้ว่าเด็กคิดอย่างไรกับช้างที่เธอดูแล เด็กเขาเนี่ยโกหกไม่เป็นนะครับ สิ่งที่เด็กพูดออกมามันคือความรู้สึกด้านในของเด็กล้วนๆ
วันใหม่แล้วอยู่ไหนลูก
ระหว่างเรียนกับเลี้ยงช้าง
ไหนไหน
เด็กเขาจะเลือกอะไร ทำไม ลองมาฟังกันดูนะครับ
ไปอะค่ะ
ยังมาไม่ถึงหนูโอ้ยทะลินหายทะลินไหลทะลินไหล วันใหม่วันใหม่ ไปโรงเรียนคิดถึงเรื่องเรียน กี่เปอร์เซ็นต์คิดถึงเรื่องเรื่องช้างกี่เปอร์เซ็นต์
เรื่องช้างหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เฮ้ยแล้วเรื่องเรียนนะ
สองเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เรื่องช้างเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เรื่องเรียนกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เก้าสองค่ะ
แล้วในช้างทั้งหมดคิดถึงใครมากสุด
คิดถึงน้องตัวจิ๋วค่ะ
คิดถึงจิ๋ว
ค่ะ
คิดถึงจริงๆแล้วป่ะ
ค่ะ
อืม สงสารแม่จิ๋วไหม
ค่ะ
นี่เหรอครับแม่จิ๋ว
เออได้แม่จิ๋ว
ไม่สงสารแม่จิ๋วค่ะแต่
แม่เขาชื่ออะไรล่ะครับ
แต่สงสารแม่จิ๋ว
สงสารจิ๋วใช่
คุณพ่อคะ
ค่ะ
แม่จิ๋วชื่อใหม่ชื่ออะไรคะจำไม่ได้
ป้าหนูนาตั้งชื่อใหม่ป้าหนูนาตั้งชื่อใหม่ว่าแม่ธรณี
มันมีแล้วลูกผมจำไม่ได้แล้ว
จิ๋วชื่อลาดา
ตัวแม่หรือว่าตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวแม่ เมื่อกี้ ลูกบอลว่าอะไรนะทำอะไรเซโก
ขอระดา
แม่ชื่อเขาชื่ออะไรครับ
ธรณีไง
อืม
เรียกเรียก เรียกชื่อ
ธรณี
เรียกเรียก
ธรณีมาเลย
และนี่อาที่น่าตัวก็
แปลว่าผืนดิน
แต่แต่บางช้างข้าวหลังเขาเรียกว่ามูพัทร
โมพุทธอ อือฮึ
ชอบอะไรนะครับ เขาเล่นที่เปิดนี้เขาจะหายแล้ว
อะไรนะลูก
ที่เปิดจะหายจากตัวแล้วแต่เขาเล่น
โอ้เล่นกันทั้งคืนอย่างนั้นเนี่ย
อืม
ใครจะไปอาบน้ำช้างไม่ไม่ไหวเลยอ่ะ
มีควาก็เล่นกับมีควาชอบเล่น
เออ
เอาแหละ
อาลีชอบไปเล่นกับมี
ถ้ากัญญาออกมาที่กัญญาจะได้เล่น
ถ้ากัญญาออกมาถ้าจะเล่นนะ
กัญญาชอบเล่นตรงไหนคะ
ชอบเล่นแบบชอบเล่นแบบสไลด์ดินสไลเดอร์ป่ะ
ชอบเล่นค่ะ
แต่ว่าขึ้นมาเนี่ยแม่ขึ้นมายังไม่ได้
ไม่ต่างจากทารินค่ะ
ทาริหมายถึงกัญญาเล่นไม่แพ้ทารินเลยเหรอ
ค่ะ
เล่นอะไรเล่นสไลด์
ทาริน ทารินชนร้องดังมากเลยครับ
ทารินกับมีความไม่ชุนแรงเหมือนกันค่ะ
แล้วทารินป้องกันป้องกันกัญญาป่ะช่วยกัญญาไหม
จะช่วยไหม
หมายถึงถ้าถ้าถ้าเมคาจะทำแรงกับ กับกัญญาทารินช่วยป่ะ
ทารินกับทารินช่วย ทาริน
แต่ว่าตี
ทารินชนเขตกัญญาให้กัญญาสู้
เขาจะช่วย
อ๋อหมายถึงเติมช่วยดัน ช่วยดันให้สู้เหรอ ไหนมาแค่ไหนจะถามเรื่องนี้อีกทีเมื่อกี้ข้องใจ หันหน้ามาก่อน เดี๋ยวบอกทุกคนที่รักช้างรักหนูด้วยว่าวันนี้หนูไปโรงเรียนมา
ค่ะ
ไปโรงเรียนมา ไปด้วยความเต็มใจหรือไปด้วยแบบพ่อบอกต้องไป
พ่อบอกต้องไปค่ะ
อ๋อเหรอ ระหว่างพ่อบอกต้องไปกับเต็มใจเนี่ยเต็มใจกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เต็มเลยค่ะ
จริงเหรออันนี้ตอบแบบจริงจังจริงใจเลยนะ
ค่ะ
เหรอแล้วตอนเรียนอะระหว่างเรียนหนังสือเนี่ยคิดถึงเรื่องเรียนกี่เปอร์เซ็นต์คิดถึงช้างกี่เปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเลยค่ะ
ใครร้อยเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะคิดถึงเรื่องช้างค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะ
ดีนะครูเขาอ่านความคิดหนูไม่ออกไม่งั้นถ้าถามว่า เด็กหญิงเออชื่อหนูชื่อจริงชื่ออะไรอ่ะ
น้ำนิชาค่ะ
วันนี้ชาเธอคิดถึงเรื่องเรียนบ้างไหมเนี่ยวันๆเนี่ย
หนูจะบอกว่าไม่ค่ะ
แล้วคิดถึงอะไร
คิดถึงช้างมากกว่าค่ะ
เหรอแล้ววันนี้ทั้งวันคิดถึงช้างเชือกไหนที่สุด
กัญญากับโซนุค่ะ แล้วก็น้องตัวจิ๋ว
อ๋อ น้องตัวจิ๋วเหรอ
ค่ะ
ถ้าน้องจิ๋วเกิดมาเป็นลูกช้างอีกตัวนึงดีไหม
ดีค่ะ เกิดมาเป็นลูกของคาปากับแม่นี้
เออเอาไหม อืมอืม บอกให้กำลังใจ ป้าหนูนาหน่อยบอกหนูอยู่นี่หนูจะดูแลช่วยดูชัดดูแลพ่อป่ะหมายถึงดูแลช้างดูแลพ่อด้วยป่ะ
ค่ะ
ทำอะไรบ้าง
พ่อไม่ทำอะไรมากเลย
อือฮึ
อืม
ได้ นี่อีกคนอันนี้คนนี้ดูแลตัวไหนเป็นเลือกเป็นหลัก
คนนี้เขาไม่ท วันขับรถไปมา
ขับรถไปมา
ค่ะ ถ้าบูอยู่
อ้าวขับรถซื้อของเซโคใช้ให้เขาไปซื้อของเขาไปได้ไหมล่ะ
<laughs>
อืมอืม
ถ้าบูอยู่นี่ เสียงรถนี่ไปเลยค่ะ
ถ้าพูดอยู่นี่
อืม ถ้าบูอยู่นี่บูคิดถึงเรื่องเรียนกี่เปอร์เซ็นต์เรื่องช้างกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
บูนี้
แต่บูอยากให้พ่อหนูไปหามากเลย
ชวนไปดิ
จะไปว่า
ทุกคนครับเมื่อกี้พูดกับน้องวันใหม่นะครับแล้วก็ลูกบอลนะครับนี่กลับมาจากโรงเรียนกันเลยมาหาแล้วก็ ภาพก็ตัดไปตัดมาดูแม่วันดีบ้างแม่วันดีก็ผ่อนคลายเนาะ แล้วก็ ยุวทูต นางงามมิตรภาพของเราเนี่ยธารินก็ให้เวลากับ แม่ธรณีนะครับแล้วก็ แต่เขามีเสน่ห์นะเขาอยู่ใช้เวลากับแม่ธรณีนิดนึงนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแล้วก็ เรากลับไปหาแม่ตัวเองกลัวแม่ตัวเองแบบน้อยใจอะไรเงี้ย แต่จริงแม่บอกว่า ไปนานๆก็ได้ลูก เป็นไหมครับใครเป็นแม่แล้วแบบบางช่วงบางเวลาก็แบบโอเค ใครช่วยเอาลูกฉันไปสักพักหนึ่ง เลี้ยงมานานเหนื่อยนะครับเมื่อกี้คุยกับวันใหม่แล้วก็ถามถึงน้องบู้นะครับ ก็บู้ก็เป็นลูกคนที่สามของควานขุยนะครับแล้วก็ด้วยเหตุผลเรื่องการเรียนด้วยเหตุผลเรื่อง พุทธศาสนาและการฝึกฝนนะครับบู้ไปบวชนะครับบวชเป็นเณรทางเหนือเขานิยมบวชเราเรียกว่าบวชเรียนก็คือบวชไปด้วยและเรียนไปด้วยนะครับเขาจะเป็นเรื่องของ ค่อนข้างเด็กจำนวนเยอะเลยนะครับบางบางบางครอบครัวก็บวชเรียนด้วยเหตุผลทางด้าน เศรษฐกิจครอบครัวนะครับเรื่องของการส่งเสียหรือบางครอบครัวก็มีเหตุผลในเรื่องของการ เชื่อมั่นการฝึกนะครับว่าเด็กจะได้เรียนหนังสือด้วยบวชไปด้วยนะครับ แล้ววันไหนลูก
พี่รู้ไหมเขาบอกว่าถ้าเขาปวดไปเขาก็จะถวาย จะถวายกล้วยถวายอ้อยให้น้องตัวจิ๋วค่ะ
ถ้าทำบุญหมายถึงอธิษฐานให้น้องตัวจิ๋ว
ค่ะเราจะบวชให้น้องตัวจิ๋วด้วย
อ๋อ อ๋อบวชด้วยแล้วถ้าพี่บุ๊คเขาทำบุญไหว้พระแล้วเขา เขาแบ่งบุญให้น้องตัวจิ๋ว
ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่าหลังจากนี้ไปถ้ากันยาโตขึ้น
พี่บอกว่าเขา
อืมอืม
กันยาไม่เหงาอย่างแน่นอน
ถ้าน้องตัวจิ๋วรอด
กันยาจะมีพี่สาวที่แสนดีและน่ารักอย่างน้องวันใหม่คอย
ที่ว่าเขาจะไป
อืม
ดูแลอยู่ข้างๆทุกวันอย่างแน่นอน
อืม
สมาชิกทุกท่านสามารถสนับสนุนการทำงานให้กับร่มแดนช้างได้นะครับ ตามรายละเอียดที่ผมแนบไว้ครับ ขอบคุณทุกการดูแล